สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ จะพามารีวิวนะครับในส่วนของ OBD ติดรถยนต์นะครับ OBD ตัวนี้นะครับจะติดกับรถ ISUZU D-Max นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับผม จะติด OBD ในรุ่นนี้นะครับ อ่า มาดูรุ่นก่อนนะ รุ่น P สิบหก S นะครับรุ่น P สิบหก S Max นะครับ OBD นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ดูค่าบูสต์ค่าความร้อนต่างๆของรถยนต์นะครับผม ซึ่งในการใช้งานนะครับเราก็จะเสียบ OBD นะครับเข้ากับ พอร์ต OBD นะครับใต้พวงมาลัยรถนะครับในส่วนของ ISUZU คันนี้มันจะอยู่ใต้ พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับมันก็จะอยู่ในจุดนี้นะครับผม เสียบเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เสียบกุญแจ นะครับสตาร์ทเครื่องได้เลย สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่วิธีอ่านแล้ว นี่ฮะค่าต่างๆก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับหลักๆก็จะดู ระบบความร้อนของน้ำยาหม้อน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่าการบูสต์นะครับ ที ซี พี ตัวนี้นะครับ ว่ามีอัตราการบูสต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือสามารถอ่านโค้ดลบโค้ดได้ นะครับ นะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็ มาที่ OBD Diagnostic แล้วก็ทำการสแกน ดี ที ซี นะครับคันนี้ไม่มี ดี ที ซี นะครับ ถ้ามีก็สามารถลบลบ ดี ที ซี ได้ นะครับ เวลาเปลี่ยนหน้าจอก็กด แบบนี้นะครับ มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับนี่ครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ สำหรับ OBD ก็สามารถหาสั่งซื้อตาม Shopee นะครับ Lazada Shopee มีเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็ กระทัดรัดดีนะครับ เวลา ติดรถไว้ดูค่าต่างๆได้ เพิ่มขึ้นนะครับ อ่านโค้ดลบโค้ดได้สบายๆนะครับผม แล้วก็ลืมลืมแจ้งไปนะฮะ กดปุ่มนี้ค้างไว้แล้วมาที่คำว่า setting นะครับ ตัวนี้นะครับเรามาตั้งค่าเครื่องยนต์นะครับ อยู่เนี่ยครับ engine size ถ้ารถเรามีขนาด สองเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็เป็น สองจุดห้า นะครับ ค่าใครที่เล็กกว่าก็เป็น สองจุดสี่ เลือกให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับผม โอเค แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ มันสามารถชดเชยได้นะครับสำหรับใครที่ วัดแบตเตอรี่แล้วไม่ตรงกันกับ OBD ก็สามารถเปลี่ยนค่าชดเชยได้นะครับ เนี่ยมีสามารถเปลี่ยนสีอะไรได้เยอะแยะมากมาย นะครับ อื่นๆก็ สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปศึกษากันดูนะครับ ในส่วนนี้ ของผมนี่ก็สามารถ เอามาอ่านค่า ในส่วนของอัตราการ boost นะครับ แล้วก็ดูค่า real time ต่างๆนะครับ แล้วก็ดูความร้อนของระบบรถนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ เดี๋ยวรอมันบูตอีกสักครู่หนึ่งนะครับ พอมันอ่านเจอมันก็จะร้องสองครั้งนะครับ ตั้งค่าภาษาครับอังกฤษ นะครับ อันนี้คือหน้าตา standard ของมันนะครับ ก็ตัวเลขศูนย์ตัวนี้คืออรอบเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของ อี ที ซี คือหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ อาร์ พี เอ็ม คือรอบนะครับ ตัวนี้เป็นความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปลี่ยนก็กด ตกลงไปหนึ่งครั้ง นี่นะฮะ ออกมาแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายค่า เนี่ยตัวที่จะดูก็คือนะครับ เปลี่ยนได้นะฮะตัวนี้ ที ซี พี นะครับ ตัวนี้คืออัตราการ boost นะครับ นี่เป็น coolant นะครับ แล้วก็ shift time นะครับ distance เยอะแยะมากมายนะครับ ไปก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ โอเคนะครับ ก็มาแนะนำในการติดตั้งก็ เสียบก็เหมือนเดิมนะครับ เสียบใต้พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดกุญแจสตาร์ทก็เครื่องก็จะทำงานเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับโอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Do you remember?